ระบุว่ารับเดือนละ 29,250 บาท
เดี๋ยวนะปรับนิดหนึ่ง
นอกจากกลุ่มดังกล่าวข่าวสามมิติพบรายชื่อผู้รับอยู่ในกลุ่มจังหวัด เช่นตำแหน่ง
ยังไง
และหัวหน้าฝ่ายให้ชื่อ
สวัสดีครับ
บัญชีแรกเดือนละ 5,600 บาท อีกบัญชีเดือนละ 10,000 บาท บัญชีของคนที่เป็นหัวหน้าของสองบัญชีที่ข่าวสามมิติอ้างถึงเมื่อสักครู่ มีชื่อของบุคคลผู้รับเดือนละ
สวัสดีครับ
เป็นรายจ่ายใกล้เคียงกันกับ
<laughs> สวัสดีวันอาทิตย์ครับ
ชื่อบุคคลถูกรับ
พักผ่อนเต็มที่กันหรือยัง
20,000 บาท
อากาศบ้านป้าต้อยเย็นแล้วนะ วันนี้จะมาล้างองุ่นโชว์ล้างองุ่น
รายชื่อที่ได้รับมา
เพิ่งกลับมาจากขายของเนาะ วันนี้ก็ไปที่บิ๊กซีติวานนท์แล้วป้าก็หยุดมา3 วัน แล้วก็วันนี้ก็ได้ไปเนาะ แล้วก็ลุงก็ไปเจอองุ่นมาปกติป้าต้อยเคยซื้อ มันกิโลละ99วันนี้เขาลดเหลือ69อร่อย องุ่นไร้เม็ด องุ่นไร้เม็ดเนี่ยพวงสวยสดสดสดเลยนะเนี่ย สดสดสวยๆเลยเนี่ย ลุงก็ได้มาประมาณโลกว่าๆป้าต้อยก็เอาไปล้างน้ำทีนึงก่อนแล้วก็แช่เกลือ ตอนนี้แช่เกลือได้ประมาณ น่าจะ20 นาทีละพอละ แล้วก็มาส่งนิดนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วพูดคุยกับป้าต้อยได้นะครับ ก็ส่งอีกนิดนึง ส่งเพื่อให้ไอ้พวก เชื้อโรคต่างๆที่มันเกาะอยู่ตรงขั้วเนี่ยหลุด สวัสดีครับ จะมาแป๊บเดียวนะ ฟินิกไม่ขึ้น ฟินิกไม่ขึ้นโต๊ะเลย ฟินิก วันนี้ปล่อยให้ฟินิกอยู่บ้านทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าเลย เมื่อเช้านี้ป้าต้อยไปซื้อของมา แล้วก็ ไปทำของที่ร้าน แล้วก็ลุงก็ไม่ได้เข้าบ้านเลย ปกติแล้วเนี่ย ถ้าไม่ไปซื้อของเนี่ยลุงก็จะเข้าบ้านเนาะ ลุงจะไปส่งป้าแล้วก็เข้าบ้าน แต่พอดีวันนี้ป้าไปซื้อของที่ ของถมที่สำเพ็งนั่นแหละ ซื้อของเข้าร้าน แล้วก็เลยนั่งทำกับลุงที่ร้านเลย แล้วก็ไม่ได้เข้าบ้าน เขาอยู่ทั้งวัน กลับมาโอ้โหบ้าน <laughs> หรือหมอนกระจาย ของเล่นหรือกระจายหมด ก็คงจะเครียดนะว่าอยู่คนเดียวนานเกินไป อยู่ตัวเดียวนานเกิน อยู่ตั้งแต่ป้าออกไปตั้งแต่9 โมงกว่าๆ กว่าจะเข้าบ้านก็3 ทุ่มกว่าแล้ว
ฮะ พูดอะไร
ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดล้าง
พูดอะไรไม่ได้ยินเลย
ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดล้างองุ่น ลูกสาวกลับมาพอดี เนี่ยส่งมากๆมันก็พวงก็จะหลุด แต่มันหวานมากเลยนะทุกคน อันนี้ป้าแช่เกลือไว้ไง ส่งมาสักนิดนึง แช่ทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะมาแบ่งใส่ถุงเล็กๆแล้วก็แช่เย็นกินทีละถุงละถุงอร่อยนะทุกคน องุ่นไร้เม็ดเดี๋ยวล้างน้ำอีกที เนี่ยมันจะหวานหวาน เม็ดเล็กนะแต่อร่อยนะ อร่อยมาก โลละ69 บาท วิธีล้างก็ ง่ายๆเลยนะเนี่ย อันนี้อันเป็นน้ำเกลือใช่ไหมเทน้ำเกลือออก บีบโอ้ โหได้เยอะนะทุกคนเนี่ยได้เยอะเลยได้กระมังเบ้อเร่อเลย อุ้ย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  ร่วงหมดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับวันนี้ทำงานกันแล้วเนาะ แล้วก็ล้างต่อยสักสองน้ำ ไอ้ขั้วมันโดนเกลือมันไม่เป็นขั้วแล้ว จริงๆแล้วมันเป็นช่อเลยนะเนี่ยองุ่นมันเป็นช่อๆเลย แต่พอล้างโดนน้ำเกลือแล้วขั้วมันหลุดออกหมดอ่ะแต่ยังสดอยู่นะ เนี่ยเราก็ล้างส่งๆไป ใส่เป็นถุงๆแช่ตู้เย็นจะกินได้หลายมื้อเลย โอ้ย อากาศบ้านป้าต้อยเริ่มเย็นแล้วนะ แล้วก็อยู่นนทบุรีเริ่มเย็นแล้ว อยู่กันตรงไหนบ้างคอมเมนต์มาบอกป้าต้อยบ้างนะเริ่มเย็นแล้วยังที่บ้านเริ่มเย็นแล้วยัง ตอนนี้ภาคใต้แล้วน้ำกำลังท่วมเลยเนาะ บ้านญาติป้าต้อยอยู่พัทลุงก็ท่วม ถนนนะถนนมันท่วม แต่ในตัวบ้านเขาไม่เข้าโอ้ น่าจะพอแล้วมั้งนี่ ล้างสี่น้ำแล้วทุกคน น้ำเกลือด้วย น่าจะสะอาดแล้ว แล้วเราก็ปล่อยให้มันสะเด็ดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาใส่ ถุง มาใส่ถุงแบ่งเป็นถุงๆแล้วก็แช่เย็นเวลากินจะกินง่าย ล้างตรงนี้ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับพูดคุยกับป้าต้อยได้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาล้างองุ่นโชว์ <laughs> เอาหวานอร่อยนะเนี่ยหวาน ไร้เม็ด
เป็นไงเด็ก
เดี๋ยวคืนนี้มันไปบอกไปถามผัวมันว่าให้ ไปไหนบ้าง อยากไปอยู่ ปีใหม่1 2 3ว่าจะไป พิษโลก อย่างนี้ก็ไปภูทับเบิกมั้ง ไปเขาค้อ แต่แรกเขาจะไปชุมพร ชุมพรน้ำท่วมเต็มเลยเขาเลยเบนเข็มไปนู่นเลยพาลูกขึ้นเขาไป อะไรเหรอมึง มาแอบดูเลย สมาชิกมาครบบ้านแล้ว ฟีนิกซ์เริ่มสบายใจแล้วโอ้โหโมลื้อหมอนกระจายเลยโม
อืม
แม่ไม่ได้เข้าบ้านอ่ะ
อืม
แล้วก็หิวข้าวอยู่เลยอ่ะคลุกข้าวให้กิน คลุกข้าวกินกินใหญ่เลย เอาข้าวแล้วก็เอาอาหารเม็ดนั่นแหละแล้วก็ผสมกับ อาหารเปียก เดี๋ยวนี้อาหารเม็ดไม่ค่อยกินนะต้องผสมอาหารเปียกเคยแล้วเนี่ย ผสมอาหารเปียกสัก1 ช้อนนะโม แล้วก็จะมาใส่ถุงแบบนี้นะ พอล้างได้ที่แล้วเราก็จะใส่ถุงแบบนี้ ทำไมถ้าเราได้ไปนี่นนท์ก็จะไปพร้อมกับเราเหรอ
ไม่รู้ว่ายังไง
พรุ่งนี้ลุงหวังผ่าตัดแล้ว มีเพื่อนเขาดูแลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เพื่อนเขาแจ้งอธิการบดีแพทย์อ่ะ ให้ดูแลลุงหวังแล้ว แล้วเราก็จะแบ่ง
ถึงไหนแล้ว
องุ่น
รู้ไหม
จริงๆเด็ดก็ดีเนาะ
พอแล้ว
เด็ดเลย เด็ดใส่เวลากินกินง่าย
ไอ้ชอบจังเลยถุงเท้าเนี่ยปล่อย ปล่อยนะปล่อย ปล่อยเออ
ถ้าโมหยุดวันที่4อีกวันไม่ได้ใช่ไหมโม ได้ไหม
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้เนาะ อันนี้เราก็จะเด็ดไปเลยนะ
แล้วไอ้คนที่จัดไอ้นั่นมันเป็นใครอะโม
ใช่
ที่จัดไอ้อะไรไอ้ ขายของของโมไอ้ที่เนี่ย
มันเป็นกลุ่มสร้างกลุ่มขึ้นมาไงเหมือนอารมณ์เหมือนไลน์กลุ่มอ่ะ
กลุ่มคนไทยหรือเปล่าหรือไม่ใช่นะ
กลุ่มคนไทย กลุ่มในไปแบบกลุ่มใน Facebook อย่างเงี้ยดึงคน
ประมาณนี้
ที่เป็นที่แบบเฟซคนนั้นคนนี้มารวมกันอย่างเงี้ยใครอยากจะ
ให้ประมาณ 1 ถุง
ขายอะไรก็ลงใครสนใจก็ทักมาสนใจอะไรเงี้ย
1ถุงก็กิน 1 ครั้ง แบ่งออกไป วางไว้ก่อน
มันไปอย่างนั้นก็
ได้หลายถุงอยู่นะวันนี้ มันจะได้สัก
ก็อารมณ์อย่างนั้นนะแต่ว่าอันนี้มันแบบ
7-8 ถุงแน่เลยนะ ถ้าเป็นพวงนี่ก็จับไปเลยก็ได้
คือขายเป็นกลุ่ม
ถ้าเป็นพวงอยู่แล้วก็จับเป็นพวงไป
ก็แบบ นัดกัน
ตอนแรกมันมีไม่กี่ร้านตอนหลังใช่ไหม
อันนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่กันนะ
เจอแล้ว
อืม
นี่จะเอาอะไรลูก
อยู่เอามาไม่ได้
นี่ก็กินแล้วไงได้องุ่นไป2 เม็ดแล้วลูก
ของใช่
อืม
อันนี้เป็นพวงแล้วก็จับใส่พวงเนี่ย
มันก็
เวลาเราได้ผลไม้องุ่นมาแบบเนี้ย
ถ้าคนที่
เราก็แช่เย็นไว้แล้วเรากินทีเราไม่ต้องยกออกมาทั้งกระบะเราก็เอาเฉพาะที่เราจะกิน
แต่งของแพง 300 400 อะไรเงี้ยเออ
ของพวกร้าน
กินแต่ละมื้อเนาะเราก็จะได้
เออ
ถุงละมื้อละมื้อเนี่ย
มันเคยมันมีแต่เขา
ได้2ถุงแล้ว อะไรลูก อะไรครับ พี่นิกจะเอาอะไร มันร่วงเยอะเลยเนี่ยเมื่อกี้ไม่ร่วงนะพอแช่เกลือแล้วร่วงเต็มเลยองุ่นหวานหวานมอกินปะ วันนี้ทำไมกลับดึกจังอะ
ไปส่งของ
ไปที่นั่น
ไปไหนมา
ก็มีเนี่ย
ฮะโม ไปไหนมาวันเนี้ย ไม่มีเสียเลยนะเนี่ยองุ่นเนี่ย3ถุง ได้3ถุงแล้ว ไม่มีเสียสักลูกเลยเนี่ย มันยังสดอยู่ พอดีโดนน้ำเกลือคั่วเลยร่วงเลยจริงๆคั่วเขาสวยมากเลยนะเนี่ย แต่ล้างน้ำเกลือก็จะสะอาด
ถึงของจริงใจสักเอง
อร่อย
เห็น
เขาไม่ได้แบบ หวานจนแสบทรวงนะ มีอมเปรี้ยวน้อยๆแล้วก็หวานชื่นใจ วงนี้ทำไมมัน
เออ
ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้หลุดเยอะแล้ว
แต่มีสี
โมแล้วถ้าไปเราไปนอนบ้านลุงหวังไหมหรือว่าไง แล้วโมจะยังไง เอามีเสียลูก
มีอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีใครคุยกับป้าต้อยเลยเหรอ ไร้สาระใช่ไหม ไร้อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่
<laughs> ไร้ให้ดูองุ่นดูทำไม
เราบอกเขา
ปิดไลฟ์ดีกว่าไม่มีใครดูแล้ว <laughs> ปิดไลฟ์เลย ปิดไลฟ์ดีกว่า
เห็นก็เอาไปขาย
มันเป็นเนี่ย อ๋อ ชาวสวน เป็นคนสวนชาวสวนเนี่ย ขายที่มาน ขายที่มาน
แล้วมันแบบ
เออ
ไม่รู้อะ
เราแกะแล้วด้วยไงแกะโชว์
ทำไมอะโมแก่แล้วก็ขายได้เหรอ
ได้นี่ ค่ะ
เอาอะไรขายอะโม เอาตัวไหนขาย
เอาตัวใหญ่ไป
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเหรอ
เอาข้าวไป
ขายใบขายตัวเท่าไหร่โม โมขายตัวเท่าไหร่
ขายไป2,000
ตัวใหญ่เบ้อเร่อนะ
เออ
โอ้ซื้อมาเท่าไหร่
เอาไป
ซื้อมากี่พันน่ะแพงไม่ใช่เหรอ
แล้วได้ถุงข้าวเลยนะ
หมอน
ของ
หลงงงนะ
วันนั้นโมซื้อมาตัวละบูบูอ่ะ
3,000
ขายแค่2,000ก็ขาดทุนนะดิ
ก็มันแกะแล้วไงช่างมันเถอะ เขาแกะโชว์ไปแล้วอ่ะ
ดีกว่าตั้งไว้เนาะ มีคนซื้อด้วยเหรอซื้อยัง
ซื้อแล้วก็ไปส่งเขามาเนี่ย
ฮะ
ไปส่งเขามา
เมื่อเช้าโมไปด้วยเหรอ
มัวกลับมาตอนเที่ยงเนี่ยมาเอาของ
เหรอ โอ้โหแล้วไปกลับไปทำงานทำงานนั้นเหรอ
อืม
ไอ้นั่นน่ะกระเป๋าที่มีอยู่น่ะไม่เอาไปขายด้วย ฮะ
กินอะไรกันเนี่ยตัวหนักแล้วเนี่ย
ลืมกระเป๋าแล้วโมลืมกระเป๋าที่มีอยู่เหรอ เอาไปขาย
ตัวหนักแล้วเนี่ยพอกินกินไป
อ่ะเสร็จแล้ว ได้หลายถุงอยู่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โหแม่นมากเลย ก็จะได้8ถุงพอดีเลย เดี๋ยวเราจะไปแช่เย็น ไปก่อนนะคะทุกคนไปแล้วนะเสร็จแล้วไปแช่เย็นแล้ว